I Enter เหมือนเดิม เดี๋ยวทิ้งไว้ด้วยว่าเพลงนี้เป็นของใครเพราะผมเปิดเพลงไปอยากเล่นเกมไปมาก ฉะนั้นเดี๋ยวผมใส่แอดไว้ให้ว่าเพลงนี้ใครเป็นคนสร้าง ไป สวัสดีถึงเวลา มองบินไปบนท้องฟ้า มาแน่นอนว่าไม่เล่นแดนดี้ เพราะว่าไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นหรอก
สำหรับคนกินน้อยกินซ้ำๆเนสเล่จึงกินอย่างเข้าใจเพื่ออาหารสุขครบถ้วนบูสต์ออปติมามีโปรตีนเวย์พร้อมโปรไบโอติกและวิตามินซีดีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน
ใจผูกเจ็บจากพี่ ต้น ต้น GOSPEL ต้น G Game ไม่ใช่ต้น อ่านไม่ออกอ่ะ พูดคำว่าต้นอ่ะ ตึ้งตึ้งตึ้ง ฉันยังคงยืนอยู่ท่ามกลางความ หวังที่ฉันกลัวไม่มีโอกาสแก้ตัว <coughs> มัวแต่ตั้งคำถาม พยายามไปทำไมทำได้แต่แค่ ว่าความผิดพลาดจำเนื้อท่อนไม่ได้ ยืนอยู่ท่ามกลางความกดดัน มากมายร้อยทำทุกอย่างเป็นเพราะฉัน ผิดหวัง
แต่พอเธอ
ที่บ้าน
กลับกลายเป็นฉันเองที่ผิดหวัง
กลายเป็นฉันเอง
จะผิดไหม
ที่ตัวฉันยัง ยอมนะ มีบ้างไหม คนที่ใจ ตาย ตาย Yes sir เดี๋ยวแป๊บนะครับคุณบอส เรียบร้อย ผมชนะไปแล้ว แน่นอนผมมีแล้วแล้วผมทำให้ดู นั่นแหละคือที่กับผมเล่น ก็รอมาเล่นต่อได้นะแต่อย่าพลาดเป็นผมละ โทรศัพท์ผมมันแหลกอ่ะเข้าใจด้วย ซึ่งตัวโคตรกากเลยทำอะไรให้ไม่ได้แต่ก็ดีเอามาประสะสมไว้ เผื่อมันแบบมีอะไรวันดีเอออาจจะดีก็ได้ในอนาคตใครจะไม่รู้เอ้ยใครจะไม่รู้ มารวมตัวกันจะเก็บ skill 1 กับ 2พร้อมกัน หนึ่งสองไป ของไรสิแต่เป็นคนที่ฉันไม่เคยก่อ ผมรีวิวตัวดีกว่า จะรู้ว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่า มาตัวอยู่ในนี้ นี่คือตัวที่เราได้นะฮะ ใช่แล้วมันเหมือนตัวปกติเลย คือมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ คือความสามารถพิเศษมันคือไอ้ปืนเนี้ยจะเก็บเหรียญได้สูงสุดแค่7ปกติจะเป็น4มั้ง แล้ว ไอ้นี่มีคาเวล่าไปปกติมีเลือดอย่างละ200 100เนี่ยความเก่งมันมั้งดาวมี stamina ด้วย stamina หมดแล้ว น่าจะลดมา1 stamina ต่อการพุ่ง เริ่มต้นมาสามารถพุ่งได้3รอบ เราไปเล่นกันต่อเลย เดี๋ยวหาวิธีตายแป๊บ โอ้โหบูลลี่บูลลี่บูลลี่ เบร <coughs> ตัวมันกาก แต่ไม่รู้ว่าตามันจะใช้ได้อีกไหม หมายถึงแบบใช้ทำอะไรได้อีกไหม แต่ถ้าเทียบกับเบาไอ้นี่กากกว่าเยอะเลย บาวสู้ไม่ชนะทีเพื่อนทำให้บาว สวัสดีครับเพื่อนได้เจอกันรอบสองนะ เออ ทำไมรู้สึกแปลกๆวะ ทำไมตายแล้วมันรับลื่นจังวะ จิตใจก็เริ่มจะสืบทอดร้อนแย้งก็จะบู้ของคนอื่นอะไร เออยังไม่ออก โอ้ยกูแพ้อะไรอย่างเงี้ยแหละ <coughs> หายใจลำบากมาก ถ้ามาพบความเป็นจริงร่างกายก็นวลโดนโยงยิง มันก็ไม่ถึงกินอายว่ามันในร่างกาย แต่ฉันไม่ทำ ไป ความพ่ายแพ้ แกมันก็น่าสมเพช บอกไว้ก่อนว่าใครมีปืนไฟก็ ใครปืนไฟก็ใช้ปืนไฟฆ่าไอ้พวกนี้ไปก่อนเลยก็ได้ เอาปืนไฟแล้วฆ่าตัวเล็กๆเนี่ยแต่ถ้าเป็นสายฟรีแล้วไม่มีอะไรนะไปฆ่าบอสก่อน หมายถึงรอบอสอะ ที่สองตัว หลบพลังมันก่อนเลย แล้วก็พยายามอย่าพุ่งหรือทำอะไรให้มันได้ เทียบเป็นการแบบรอหลังแบบนั้นเลย เนี่ยพยายามขยับตัวให้บ่อยๆ ไปกินหรือไปนอนนั้นคือมีความอย่างเดียวคือตายสถานเดียว ฉันยังได้ไหม ไม่ใช่มันทำอย่างไร โลกมันโหดร้าย ไป ให้มันไม่ ฉันรู้สึกตัว เป็นผู้ชาย ตาย มันเริ่มสีท้อ พลัง อ้าวหายไปไหนวะ ตายแล้วเหรอ อันนี้เรียกว่าจะโคก็ได้นะก้าวนี้ ก็คือปีละกระดานนั่นแหละ มาพบความเป็นจริง I need to keep it ใครบ้างไหมที่ช่วยบอก ฉันไม่รู้สึกตัว ได้แค่เท่านี้ ลืมจนสวมหน้ากากเข้าไป ตัวก็รีวิวแล้วฉะนั้น นี่คือตัวใหม่ที่อยากได้แต่ไม่มีระวัก คือผมเคยฟา <coughs> ผมเคยฟาพอยต์เพื่อ100,000แต่ผมยังไม่เคยได้ เพราะเพื่อนเจ้าเลยทำให้ ไม่รู้ทำไมยังมีคนจ้างผมก็ไม่เคยทำอะไร ในนี้เวลาผมตั้งใจฟาร์มมากเลยคือ เป็นสิ่งแรกตั้งใจฟาร์มที่มีคนจ้างนะ ผมไม่รู้หรอกผมจะผ่านไหมแต่ที่รู้คือผมได้ V1 ไปแล้ว ไม่น่าได้แล้ว ทำบาวยากมาก ไม่ได้ไม่ได้ คือเรื่องนี้ขอจบไปที่โอเคกันไป